สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีข่าวดีนะคะสำหรับแอป True Money Wallet นะคะเขาก็ได้จัดกิจกรรมนะคะการแจกรางวัลนะคะมีมูลค่าสูงสุดนะคะถึง 50,000 บาทนะคะส่วนใครอยากรู้ว่าทางแอป True Money Wallet เขามีวิธีการร่วมเล่นสนุกกันอย่างไรนะคะตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะและก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้แอป True Money Wallet อยู่นะคะก็คงจะเปิดเข้าแอปนะคะบางคนก็คงจะเห็นกิจกรรมนี้แล้วนะคะส่วนใครเพิ่งเปิดมาเจอนะคะก็มาร่วมเล่นกันไปด้วยกันกับแอดเลยนะคะสำหรับการเล่นนะคะง่ายๆเลยนะคะเราต้องมีแอป True Money Wallet นะคะแล้วก็มีเงินนะคะในระบบนะ1สตางค์นะคะก็ร่วมเล่นได้แล้วนะคะวิธีการเล่นนะคะก็คือเขาก็จะบอกไว้ตรงนี้นะคะให้โอนเงิน1สตางค์นะคะรางวัลนะคะจะมีเงินรางวัลนะคะตั้งแต่ 50,000 บาทนะคะ 50,000 บาทจะมี1รางวัลนะคะส่วนรางวัล500 บาทนะคะ20รางวัลนะคะส่วนรางวัล100 บาทนะคะมี500รางวัลนะคะวิธีการเล่นนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะให้เราทำการนะคะกดตรงนี้นะคะถ้าเราจะร่วมลุ้นนะคะร่วมลุ้น 50,000 บาทนะคะเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะกดตรงนี้นะคะโอนเงินเพื่อลุ้นรางวัลนะคะก็กดไปเลยนะจากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่าโอนเงินนะคะหลังจากที่เราโอนเงินแล้วนะคะทางระบบนะเขาก็จะโอนเงินนะคะกลับมาให้เราเหมือนเดิมนะก็เท่ากับว่าเราได้ร่วมเล่นฟรีนั่นเองนะคะไม่เสียตังค์นะคะจากนั้นก็กดคำว่ายืนยันนะคะยืนยันการโอนนะคะอันนี้สำเร็จแล้วนะคะจากนั้นก็กดไปว่าเรียบร้อยนะคะจากนั้นก็กดไปตรงนี้ใหม่นะคะ อันนี้เราร่วมสนุกไปแล้วนะคะ ทีนี้ เราจะไปร่วมลุ้น500 บาทนะคะ แล้วก็กดไปเลยนะคะ กดยืนยันนะคะ เพื่อรับรางวัล กดโอนเงินไปเลยนะคะ ยืนยันการโอนไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ให้กดย้อนกลับมานะคะ แล้วก็ กดเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อจะ ร่วมลุ้น100 บาทนะคะ100 บาทเขาแจกเยอะนะคะ ตั้ง500 รางวัล ก็กดเข้าไปแบบนี้นะคะทำเหมือนเดิมนะคะ กดโอนเงินนะคะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ กดยืนยันการโอนไปเลยนะคะ กดย้อนกลับมานะคะ เราสามารถนะคะร่วมสนุกได้ทุกวันนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมนะคะ เรามีเวลาร่วมเล่นสนุกนะคะ อีก5 วันนะคะ กับอีก2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครใช้แอป True Money Wallet อยู่ก็ มาร่วมสนุกกันนะคะ เผื่อสมาชิกอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะ รางวัลแจกเยอะมากเลยนะคะ เราสามารถร่วมสนุกได้ทุกวันเลยนะคะ จนกว่าจะครบ5 วันนะ สำหรับวันที่1นะคะ เขาจะประกาศผลนะคะ เราก็กดเข้ามาดูได้นะคะ1 กรกฎาคมนะคะ64นะ เขาก็จะประกาศผล เราก็ค่อยเข้ามาดูนะคะ ว่าใครเป็นผู้โชคดีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะร่วมเล่นสนุกนะคะ อย่าลืมนะว่าเราต้องมีเงินในแอปนะคะ1 สตางค์นะ ถึงจะร่วมเล่นได้นะคะ เราสามารถร่วมเล่นสนุกนะคะ ร่วมกิจกรรมได้ทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าทำยังไงก็ทำตามคลิปที่แอดบอกนะคะ วันที่1 กรกฎาคมนะคะ เวลา 18 นาฬิกานะคะ เขาก็จะประกาศผลนะคะ ว่าใครเป็นผู้โชคดีนะ สมาชิกที่ร่วมเล่นสนุก กิจกรรมนะคะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมของแอป True Money Wallet ก็คอยติดตามข่าวๆนะคะ สำหรับใครนะที่มีแอปก็ มาร่วมเล่นสนุกกันนะคะ เผื่อสมาชิกจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ไม่มีแอป True Money Wallet นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดได้แปะลิงก์เอาไว้นะคะ จากนั้นก็ทำการสมัครนะคะ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะเข้าใช้งานได้นะคะ การยืนยันตัวตนนะกับแอป True Money ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราสามารถยืนยันตัวตนภายในแอปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนนะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกันนะคะ เผื่อสมาชิกจะเป็นผู้โชคดีนะ อาจจะได้รับรางวัล 50,000 บาทนะคะ หรือว่า 500 หรือ 100ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครพลาดโอกาสนะ ก็สามารถร่วมลุ้นสนุกกัน อนาคตเขาคงจะมีกิจกรรมแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ เผื่อจะเป็นผู้โชคดีนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ